สวัสดีค่ะ ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้สายบุญอีกแล้วนะคะ ผู้ใหญ่ทำอะไรคะวันนี้
วันนี้ลงจับปลาครับ วันนี้ลงจับปลาการกุศลหารายได้ ทำศาลาการประเรียนของเราครับ ต่อเติมศาลาของเราอีก เอาเรียนเชิญนะครับเซียนแห
ค่ะ
วันนี้น้องคาใหญ่บ้านสรศรีครับ ปล่อยปลาเยอะนะครับ
ค่ะ
วันนี้อากาศร้อนด้วย มาเล่นน้ำด้วยกันครับ ได้บุญด้วย ได้ปลาด้วยเนาะพี่นิด ก็เลยจะหา ปัจจัยต่อเติมไอ้ศาลาอีกนะครับ FC ให้สายบุญนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับ
ค่ะ
ไปไหน
แล้วจะไปซื้อของยังหลายมือแท้
เอาไปซื้อเอาเพื่อหอด วันที่สิ้นเดือนนะสู้เบิดเงินหลายหมื่นเติบพี่ดอกว่า
โอ้ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ร้อยหนึ่งเด้อผู้ใหญ่เด้อ
ผู้ใหญ่เศร้าวาดบ่ได้บ่ได้
ไปเราเนี่ยทุกคน ประมาณครับประมาณ ลงมาแดงมือตัว
ที่เลิกกูเห็นที่หน้ามันก็รออยู่ยักษ์ก็รอ
ไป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  ครับประมาณเด้อ
ไปไป
บ้าให้บอเราแต่ตัวไม่คนมือทุกคนแม่วะ
ยังอยู่จังเม็ดเฮ้ย
4 เมตรพ่อ
ประมาณ6 เมตร
6 เมตร ต้องซ้อมมาก่อน
แกเราบ่ได้เลย
ประมาณ6 เมตร มันต้องขอทำแบบนี้บ่ก็บ่ส่งคนหนอง
เออยังไก่อยู่เลยยังไก่อยู่ในข้างในนะครับ ยังเข้าไปไก่อยู่ข้างในเนาะคุณผู้ชมข้างในพุ่น80 บาทครับ
โซ่แล้วก็ฮับเมื่อพร้อมบ่
อีกแล้วอีกแล้วรักเองนะนี่
ครับ
อันนี้มองยืนอยู่บ่
ว้ายคือมองยืนสองหัวโค้งกระโดดก็ยืนอยู่เลย มันยืนกลางข้างหน้ามันก็ได้ตัว ถามมองยืนแล้วยืนข้างโค้งก็ได้ได้มองยืน
ยังไม่ได้ก็ได้จักหมื่นเก่าแล้วยังไม่ได้ก็ได้
ยังบ่ได้ผู้ใหญ่บ้านยังบ่อยู่
ได้เท่าใดก็เอาล่ะหาเสียงไว้จะว่าป่าหลายโอ้เสียดายมาได้บัดเว้าบ่ได้ได้เฮ้ย ยังเว้าอยู่ให้เขาเจ้าได้เด้อบ่ได้ปีหน้าบ่หาพันมาปล่อยอยู่ได้ว่ะ
ไปอยู่กันครับเลย
เอาเงินสิเหลือบ่ได้เฮงเทกแล้วเนาะเงินบ่ได้ปลาเขาได้เยอะ
นี่คุณรออยู่แล้วไม่ไหวเลย ต้องแหบเลยอยู่ตลอด
โอเคโอเคโอเคมันมาครับมันมา
เออ
ระวังปลาบึกนี่เด้อเนี่ย
ฮะ
คักเนาะคักเนาะ
อาจจะปลาเพิ่นไม่ได้ประกาศให้บ่
นี่เลย โอ้โทรหาอย่าเมาเขาบ่รับเลย
โอ้เราไม่ได้ประกาศเลย
เออเปลี่ยนไปแล้ว
นี่เขาว่าก็เลยมา
เออมันมาเด้อมันมาเด้อ
ร้านปิดอยู่แล้ว
แต่เข้าบ้านจะป่าเขาเจ้าก็มาดีเลย
ผมเพียงกับเจ๊สุภาพประกาศให้บุรี โทรแบบไม่ได้ข้ามเมาอยู่
บ้านมงคลบ้านนนดูเขาเห็นเขามาบ่
ตั้งไหนโทรมา
มงคลนี่พวกเราที่เต็นนะนี่เขามาขนาดราคาใหญ่นะ
เงียนบ่
โทษดูบ่เอ้ย
ว้าวรถ มาไกลมันมาคนไทย
ถ้าทางก็ไปจอด ถ้าทางก็ไปจอดฟังนั่นแล้วรถน่ะมาจอดฟังนี้แล้วฟังนั่นเดี๋ยวไปไม่รู้
ไปเด้อไปเด้อมาเด้อเอาไปอยู่ มาไกลมันจะพูดไทยเพื่อน
โอ้คนบ่มีเวะนะ มีเวะเออมันจะตายกับไป
เฮ้ยได้ทราบบ้าน
ห่อนนะ มันไปสาวแล้วโอ้มัน
พ่อมันนะมือไม่นี่กูสิเทปลาออกแล้วกูสิมัด มันไว้อยู่รถอันนี้คลองอันนี้บ่
ลืมหยังบาดนี้ลืมของ
โทรศัพท์ก็โทรไปคือมันไม่มีหูนี่อยู่เฮือน
ทั้งว่าง
บ่มีหูติเฮ้ยมันก็โทรมาพี่แกงหน่อไม้
การกุศลนะคะ จับปลาการกุศลนะคะ
มาปลาขาวเลยจะมาดู
วันนี้หนองคาใหญ่นะคะ
เอาวันก่อนวันก่อน
นำทีมโดยผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่วานิชนะคะ กับผู้ช่วยนะคะ คณะกรรมการเรานะคะ
โอ้ เท่าไหร่บาทเท่าไหร่
ข้ากับมันอยู่มองแดดอยู่
ใช่
แล้วหากินเด้ต้นโกย
ก็จะ พาไปชมบรรยากาศรอบหนองนะคะวันนี้นะคะ
ต้นมะฮุ่ง หากินธรรมชาติมัน
ติดตามชมกันเลยนะคะ บรรยากาศรอบหนองก็ สุดยอดจริงๆเลยนะคะดูสิคะ บรรยากาศ รอบหนอง เราจะลงไปดูหนองน้ำกันนะคะ บรรยากาศรอบหนอง ตรงนี้หว่านข้าวแล้วนะคะ หว่านข้าวแล้วก็สูบน้ำใส่เลย จะไปชมบรรยากาศรอบหนองกันนะคะ หลังจากที่ขายบัตรเสร็จแล้วนะคะ จะ ไปชมบรรยากาศ บรรยากาศ พามาชมบรรยากาศรอบหนองกันนะคะ ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ
สวัสดีค่ะ นี่คือท่านผู้ชมค่ะ ท่านผู้เชียร์
บรรยากาศรอบหนอง หนองก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ ประมาณกี่ไร่นะคะ
ได้เหยียบ 4 ไร่
ค่ะ บรรยากาศรอบหนองนะคะ หนองประมาณ 6 ไร่นะคะ โดยประมาณนะคะ ชมบรรยากาศ
เจ้ามาตึกอยู่เนี่ย เจ้าได้
ชมบรรยากาศรอบหนองนะคะ ลูกเซียนแหก็เตรียมนะคะ
ปีหน้าสิซื้อพันธุ์มาใส่อีก
พากันมาแต่ก่อนบ่เก่งขึ้น
เก่งคนหลายอยู่ปะ
ไหน ทางใด
คนกำลังเข้ามา
บรรยากาศรอบหนองนะคะ พามาชมบรรยากาศรอบหนอง หนองกว้างมากเลยนะคะ
ไป ไป โชคโชคเด้อ ตัวใหญ่ๆ โชคป่าหั่นละ โอ้ ปลานมของเจ้าบ่มีล่ะ โอ้ คุ้มค่าแล้วมา อันรถน่ะไปทางนี้ อย่าไปทางนั้นนะ มันเป็นขี้ตม ทางนั้นมันลื่น เอาไปไว้ฟังรถน่ะ ทางนั้นมันลื่น มันน่ะไปบ่ได้
บ่ย่านค่า
เอารถออกไปหมด
บรรยากาศนะคะ บรรยากาศรอบหนองก็จะประมาณนี้หนองกว้างมากเลยนะคะ ไม่รู้ว่าประมาณกี่ไร่ 3-4 ไร่หรือ 5 ไร่นะคะ
ลงโลลงเบิ่งก่อน
เป้าเลย
ทดลองเบิ่ง
บรรยากาศรอบหนอง
ทดลองกันละปีนี้
ค่ะช่องนิตยาชาแนลบ้านซอก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแล้วก็สายบุญทุกท่านร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะ วันนี้ได้มาเล่นน้ำแล้วก็ได้บุญด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ